ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ ช่องเราก็จะนำเสนอเรื่องราววัตถุมงคลพระเครื่อง เครื่องรางแล้วก็ของขลังนะคะ และช่องเราก็ยังมีเว็บไซต์เช่าบูชาวัตถุมงคลด้วยนะคะ ชื่อเว็บไซต์ amuletpura.com ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ภูมิใจนำเสนอ พระยอดธงมงคลละโว้ ของหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พระยอดธงมงคลละโว้หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐิน จังหวัดลพบุรี องค์นี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะคะ ออกเมื่อปี 2552 ทันหลวงพ่อเพี้ยนค่ะ สำหรับพระยอดธงนะคะ ก็เป็นพระพุทธรูปองค์เล็กๆที่สร้างไว้บนยอดธงเพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจในการรบชนะข้าศึกค่ะสำหรับพระยอดธงองค์นี้นะคะ จะมีการต่อโค้ดไว้ที่ช่อด้านหน้าค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ แล้วมาชมด้านหลังต่อนะคะสำหรับด้านหลังก็จะมีการรันหมายเลขกำกับนะคะ เป็นเลขไทย จริงๆแล้วพระยอดธงเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ เพราะว่าในสมัยโบราณที่เกิดศึกสงครามก็จะมีการรบพุ่งชนกันแบบตะลุมบอนทั้งสองฝ่าย แต่ละฝ่ายเขาจะยึดถือธงชัยเฉลิมพลของตัวเองเนี่ยเป็นมิ่งขวัญ เพราะว่าถือว่าธงชัยเฉลิมพลเปรียบเสมือนเครื่องหมายของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ อันเป็นที่เคารพเทิดทูนสูงสุดค่ะ ครูบาอาจารย์ท่านก็เลยสร้างพระพุทธรูปองค์เล็กๆ เพื่อประดิษฐานไว้บนยอดธงค่ะ เพื่อให้เหล่าทหารเนี่ยมีจิตใจที่เข้มแข็งห้าวหาญ เกิดความมั่นใจว่าอานุภาพแห่งพระปฏิมาบนยอดธงจะช่วยปกป้องคุ้มครองให้รอดพ้นจากพยันอันตรายแล้วก็นำมาซึ่งชัยชนะค่ะ สำหรับพระยอดธงในสมัยโบราณก็เลยสร้างขึ้นมามุ่งเกี่ยวกับเรื่องสงครามการทหารเป็นหลักค่ะ พระเกจิอาจารย์ในยุคหลังๆก็นิยมสร้างวัตถุมงคลที่มีลักษณะเดียวกันกับพระยอดธงนะคะ อย่างเช่นองค์นี้ค่ะ เพราะว่าเชื่อในคุณวิเศษทางด้านแคล้วคลาด ปลอดภัย และคงกระพันชาตรีค่ะ และนี่ก็คือพระยอดธงมงคลละโว้ของหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐิน ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ถ้าหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าเรายังมีคลิปดีๆอีกเพียบเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura นะคะ ขอบคุณค่ะ